skill ไปทางขวา skill ไปทางขวาชูราโดดน้ำเก็บเก็บแล้วเก็บเก็บ rune หน้าวับก่อน ranger เดินนะอย่ายืนหน้าวับ ranger เดิน
เดินไปก่อนเดินไปก่อนที่มัน
เดินเดินเดินให้หมดเดินให้หมดอย่ายืนหน้าวับเดี๋ยวโดนโดน skill ตายพายุขึ้น safe ไปก่อนเลย
เอ้าพีทไม่มีหัวใจนี่
มาดงมาดงกลับมาดง
ดูป้าเจ
มาดองจับพี่เซฟมาดองเคลียร์ที่เซฟเคลียร์ที่เซฟเซฟกิโยปันยูกิโยปันยูดันเข้าไปดันเข้าไปข้างหลังเดินข้างหลังเดินยิงไปยิงไปยิงไป
เดินมาดิเฮีย
สวยล้มหมดล้มหมดเหลือหน่อยนึงเคลียร์ดงด้วยชูราโดดจับไปดงตัวนึง
นิดหมดแล้วเดินมา
โอเคไหลเซฟไอ้ไหลหิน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 
ปัดปัดผมหน่อยปัดนะ
ปัดเพื่อนด้วยเพื่อนติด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 ฟอนเยอะปัดเพื่อนด้วย ไหลหินไหลหินไหลหินครับไหลหินเดี๋ยวตายนะข้างหลังเดินเดินช้าเดี๋ยวตาย
หินมิกิโยวิปเปอร์
เออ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 กำลังตี
เวปเปอร์จับกันเลยพิมพ์เวปเปอร์นี่จับกันเลยแม่งแรงอยู่
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เดินกันชิวเลยนะวะอ่ะ
สายบนเย็ดแค่สายล่างอึบอึบ
เรา skill นะวะไป skill นะวะเราเติมขวาเลือดเติมขวาเลือดเติมมาขวาเติมมาขวาไม่ใครนะ
ขอตั้งขอรถไล่หน่อย
ยู เอ็ม ก็ยิงเลยใช่
เติมมาเติมมาเออยิงไปเลยยิงเลยไม่ต้องสนใจยิงไป
บอกว่า damage มันม่วงไม่เป็นไร
พายุขึ้นนวัดหน่อย
เจนเม้นหน่อยเจน
พายุจุดเกิดหน่อยอย่าพายุหน้าดงเจจุดเกิดเลย
โอดิน
จุดเกิดเลย
แก้แมงดาทีครับ
เฮ้ยพยายามอย่าอย่าไหลไปทางซ้ายนะตายเติมไม่ได้นะเฮ้ยแค่ ranger
ในดงในดง
ranger ขยับมายิงกลางล่างเอ้ย ranger ขยับมายิงกลางล่างหน่อยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
มันติดแซลมอนมันติดแซลมอนในที่ตัวจับ
ลูนายพ่นหน่อยลูนายพ่นตรงกลางหน่อยกลางล่างอ่ะพ่นพ่นในพื้นหน่อยพ่นในพื้นหน่อยแลนพายุขึ้นนวัไป skill นวัไปโอเคอ่ะขยับขวาขยับขวาไปขยับขวายกขวายกขวา
จับหมดจับหมดจับหมด
จับหมดเข้ามาทับจับหมดเข้ามาทับโอเค skill นวั skill นวัถอยมา skill นวัถอยมา skill นวั damage นวัไปทูรา
เม้นเม้นเม้น
เจ๊แมงดาทุกตีครับเจ๊แมงดาทุกตีเฮ้ย ranger มายิงเห็นเปล่าฆ่ามันดูนายพ่นนวัไป
เรนเจอร์อึบอึบยิงสองพัน
ดูนายอย่าทิ้งนวั
ติดเรื่อยๆนะ
แมงดายังยังไม่ยังไม่โดนแก้เลยติดเรื่อยๆน่ะ
ดันเข้าได้ป่ะพี่
พิมพ์ดูหน่อยนะพิมพ์คนเดียวนะพิมพ์คนเดียวนะดูหน่อยหน่อยพิมพ์ดูหน่อยหน่อยที่เหลือ
ปัดหน่อยค่ะปัดหน่อย
skill นวัไปสายเรามาแล้วสายเรามาแล้วปัดปัดหน่อยปัดเพื่อนหน่อยปัดอีมาเท่าหน่อยครับ
ต่อยเอาต่อยเอาต่อยเอากวาง
พายุขึ้นนวัหน่อย
ฮาราจูกุเอ้ยเออ
กันเยอะป่ะ
อยู่อยู่โซนเยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทูสิทธิ์นำนะแต่เราไล่ทูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทูสิทธิ์ทูสิทธิ์บัคบัคโซนไหนได้ป่ะมันมีบัคโซนไหนป่ะ
ทีมเข้าไปก่อนนะ
ติดพวกซอมันอ่ะให้ซอมเดินเกมไม่ได้โอเคดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามา
เจพิมพ์โดดเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเราจับหลังโซน
เออ
จะไหวจะดักจะได้
ทูหามึงติดด้วยไอ้นี่กาดจะมามาแล้วจับก่อนจับก่อนไอ้ที่แกว่งแล้วล่ะ
ห่วยเอ้ย
จับแล้วจับแล้วปลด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 
มันออกมาตัวเดียว
รอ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 
ตัวเดียวลุมขนาดนี้
เฮ้ยมันยังไม่ตายเลยนะไม่มีใครปลดเหรอหรือว่าปลดแล้ววะเนี่ยปลดยังวะ
พลังบันเนี่ย
ยังไม่ปลดเลยจับก่อนโอเคเคลียร์
เฮ้ยรีบรีบดังเข้ามา
มันน้อยมันน้อย
อิบอึบตามมานะ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์เน้นจับพิมพ์เน้นจับมาดันมาดันมาไม่เด้อแบงค์เอามายืนเอามายืนเอามายืนเอามาแลนเอามาแลน
ไว
แหลกเลยนักหนา
เอามาเอามาทำทำตายหน่อยชุระจับเลยโดดโดดชุระโดดชุระโดดหมด
ปัดหน่อย
จับหมดจับหมด
จับหมดดันไปดันไประเบิดระเบิด
โอ้ย
เบนมูหน่อยเบนมูหน่อย
ตามจับซ้ำจับซ้ำไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้มันหมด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 ใครตายรีบเติมมันหมดใครตายรีบเติมใครตายรีบเติมเติมไว้หน่อยเติมไว้หน่อยเทียบเลยแตกแล้วเติมไว้หน่อย
เดินเข้าไปเลยได้ป่ะ
ระวังเขาไม่ได้วะเนี่ยยืนรออะไรวะ
ล็
อกกี้
มาแล้ว
ล็อกกี้
มานะ
ไอ้ชุล่ามาจากหลังเลย
มันจะทับแล้ว
ไปดันมาแล้ว
ก่อนฟังเจไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวตัวแรงเห็นป่ะ
โอ้ยเหี้ยสองทางเลย
ปาหน่อยปาหน่อย
แซนด์วิช
ดองดองดองจับจับหมดจับหมดทับ
เอา เอ็ม ดี มา เอ็ม ดี มา
เอามาระเบิดนะ
โอ้โหระเบิด เอ็ม ดี
เฮ้ยระเบิด เอ็ม ดี
แต่แลนด์ตัดให้ระเบิดอีก
ระเบิดหมด
ทะลักไปเลยทะลักไปเลยไม่ต้องข้ามหมดทะลักไปเลยครับเดี๋ยวบัว
ขอรถหน่อยเยอะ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 จะชน damage เยอะดิเฮ้ย damage หน่อยดิเฮ้ย
รุ่นไหนไม่มีเลยรุ่นไหนไม่มีเลยเราอะรุ่นไหนไม่มีเลยเอ้า
ไอ้เหี้ยโดนยิงเสียชีวิต
โว้โว้
แต่นี่เติม
เลนเจอร์กำลังแอโร่มาตายโหงเลยค่ะ
ไอ้บอกไม่เปิดหายดิไอ้เหี้ย
บอลหายว่ะ
ชินกันฟอสชิน
เร็วเจ๊
แต่การฟอยังไงวะ
รอก่อนบอลหาย
เฮ้ยโอ้พี่น็อตอะ
แก้อยู่แก้อยู่แก้กำลังแก้อยู่
จะชนโซนแล้ว
ไม่ใส่กันฟอสอ่ะ
ได้พี่ได้เอายิงมันดิพี่
อะไรที่ชน
ให้เลนเจอร์ใส่ฟันฟอสเหรอ
โอ้ยตาย
โอ้ชิบหายแบงค์ไปแล้ว
ฮัลโหลไหวเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหว
โอเคชุล่าไปจับเลยอาร์มแลนออกอาร์มอาร์มแลนแลนสองชุล่าไปจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
หมดจะหมด
ลุงกดแล้วลุงกดแล้ว
ฟังเชียร์จับแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
จับหมดจับหมดทับไปแกว่งไอ้ดงแกว่งไอ้ดงมันแกว่งไอ้ดงมัน
จับซ้ำจับซ้ำ
โอ้โห
เติมมาใครเติมมาหน้าบ้านอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวให้มันเปิดแลนได้นะเอฟเอฟวาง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 ซ้ายใหม่เอฟ
ชุล่าไปแล้วชุล่าโดดไปแล้ว
ชุล่าหลุด
ซ้ายตัวนึงชุล่าจับหน่อยชุล่าจับน้องด้วยบาลักขึ้นเลยเต้เต้
โซนเคลียร์แล้วโซนเคลียร์แล้ว
เฮียแม่งแรงขึ้น
โอ้โหเนี่ย
ไม่ได้กี่
บาลักขึ้นเลยบาลักขึ้นเลยบาลักขึ้นเลยมาตื่นเต้นไอ้เหี้ยยังไหวอยู่เนี่ยนัดแหลมแล้วนะ
เบสดิ
แหลม
เดี๋ยวเดี๋ยวแหลมก่อนแหลมก่อนเดินก่อนจับอยู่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 
เกี่ยวไวๆหน่อย
จับอยู่จับอยู่
โลด
ปลดปลดไปปลดไป
หมดแล้วหมดแล้ว
สตาร์บัคแม่งโหดสัตว์อ่ะที่สุดอ่ะ
วิ่งไปเหยียบแล้วมันแรงขึ้นนะ
ใครมี
ไหนบอกรับบีมาเยอะ
เฮ้ยมันเดินได้มันเดินได้มันเดินได้สกิลนวัมันหนักมันเดินได้สกิลนวัมันหนัก
ดีแล้วดีแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
ยังไม่ยังไม่ล้มเลยนะ
แล้วเข้า
ไอ้ยี่ใส่กัน
แมงทองแมงทอง
เอาได้
หมดมันหมดมัน
อันแกว่งมันแกว่งมันโอเคสกิลนวัไปสกิลนวัไปบาลัดขึ้นบาลัดขึ้น
ชูล่าชูล่า
บาลัดขึ้น
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ชูล่า
มันแรงน่ะนั่นไงว่ามัน
จับแล้วกูจับแล้วกูจับแล้ว
บาลัดไม่มีขึ้นไม่กี่วะ
จับแล้ว
โง่ถ่าย
ล้วงหุ่นล้วงหุ่น
เฮ้ยกี่กี่กี่แล้ว
ขับด้านนอกไปเลย
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
แล้วนัดกี่แล้ว
รถเดโวหน่อยครับ
พี่จอนพี่จอนยิงต่อพี่
หมดหมดหมด
ชุดหน้าไม่มีระเบิดแล้วนะ
ต่อเยอะนะต่อเยอะนะ
ได้สิทธิ์ไปก่อนถ่วงเวลาหน่อย
วางซ้าย
บัตรลัดมีนะครับ
วางซ้ายขึ้นหน่อยซ้ายขึ้นบาลัดเลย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 
เยอะนะเยอะนะ
ชูล่าขึ้นไป
บัตรลัดเราก็ไม่เข้าใจเลยกูบอกบัตรลัดตั้งนาน
แล้วบัตรแล้ว
โอเค
แล้วแล้วแล้ว
รูในดงรูในดง
ดงจับหน่อยจับดงหน่อย
จับแล้ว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 
ไม่ตายนะไม่ตายนะลงเล็กหน่อย
ปัดอาร์มได้ไหม
ปัดหน่อยค่ะปัดหน่อย
ปัดเพื่อนหน่อยลงเล็กให้ดงหน่อยลงเล็กให้ดงหน่อยฆ่าหน่อยฆ่า
จับหมดจับหมดนวับจับหมดนวับจับหมดเฮ้ยหุ่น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 ขวามือหุ่นขวามือ
โอ้ย
กี่กี่แหลมกี่ให้หน่อย
รูนไม่ล้มดิวะ
จับหุ่นอยู่จับหุ่นอยู่แล้วแล้วขวามือ
ไอ้รูนเนี่ยรูนในดงเนี่ยเฮ้ยเออกล่องไปแล้วนัดนัดกี่แล้วนัดแกว่ง
จอนช่วยยิงหน่อยนั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้ที่นี่
เติมมาเติมมาพายุขึ้นไว้พายุขึ้นไว้พายุขึ้นไว้แรงไหวอยู่พายุขึ้นไว้
ชูล่าชูล่า
ปลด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 รูนในดงไม่ได้วะเนี่ยรูนดงไม่ปลดเลยเหรอปลดนก
จอนอย่าเพิ่งยิงมันสิงมันสิงจอน
หุ่น
บึ้ม
หินไม่ต้องเข้าหินไม่ต้องเข้ามาเคลียร์ในโซนก่อน
หินไปไหนจะไปไหนจะไปหินทำไมวะน่ะข้ามนะข้ามที่โซนกันดิพายุขึ้นไว้ก่อนเอาบัตรลัดขึ้นก่อนเลย
เราจะกาดบอลแอปไปนะเราจะกาดบอลแอป
แลนหายแลนหาย
เอ้ยมันโยง
ตายตายตาย
เหลือแต่รูเนี่ยเหลือแต่ดูนะเนี่ยคาโดมาหน่อย
ปลดรูนหน่อยไม่มีเลยเฮ้ย
อ่ามัฟแอดมุดไประ
เบิดระเบิดข้างหลัง